อันนี้จะเป็นฝาซูมนะครับผม57มิลท่อล่างเดิมโรงงานเวฟ125ปลาวาฬบล็อกเครื่องตัวเก่านะอันนี้ เบ้าฝาแต่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเซ็ตเบ้าฝาซีซีนะครับอันนี้ไล่แก๊ส95นะ สดๆเลย นี่ ไล่แก๊ส95นะครับลดกำลังนะครับผม อันนี้แล้วก็มีคอลีด เพิ่มมาด้วยคอลีดแล้วก็แป้นรองไฟเบอร์เนี่ยข้อควรระวังของมันก็คือนะ แป้นไฟเบอร์เนี่ยตัวเนี้ยดำๆเนี่ยนะครับผมกับคอลีดแล้วก็ฝาเนี่ย เวลาเรามือ ลูบเข้าไปเนี่ยมันจะต้องเป็นเนื้อเดียวกันก็คือไม่สะดุดอ่ะถ้าเป็นสมมติมันเป็นสะดุดหรือเป็นขั้นบันไดอยู่เวลาอากาศมันวิ่งลงไปอ่ะมันจะวนได้นะครับเดี๋ยวมันจะไหลเวียนไม่ดีนะครับอันนี้ข้อควรระวังนะแล้วก็ pot ไม่ใช่จำเป็นว่าต้องใหญ่เกินนะครับ ให้มันพอดีเราต้องดูด้วยว่าเราใช้งานประเภทไหนเป็นรถแบบไหนนะครับรถทริปดันโลตลอหรือว่ารถแข่งหรือรถวิบากนะครับรถวิ่งสายป่าใช้ไม่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยว มีอีก2ฝาชุดใหญ่เต็มระบบเหมือนกันนะอันนี้คือชุดใหญ่เต็มระบบเลยชักเดิมนะครับท่อนล่างเดิมมี MX ด้วยปลาวาฬด้วยอีก2ฝาแต่ว่าเอามาตั้งไว้ก่อนฝาหนึ่งเพราะว่าถ้าผมเอามาตั้งกองไว้หลายๆฝาเดี๋ยวผมท้อวันนี้ผมท้อแน่ๆเพราะว่านอนตกหมอนเจ็บคอเหลือเกินนะครับก็เลยตั้งทีละฝาเดี๋ยวนี้เสร็จไปเป่าลมเรียบร้อยก็เดี๋ยวมา แต่งต่อนะครับผม <laughs> ไม่นั้นเยอะเกินนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ บอกได้เลยว่าท้ายแรงแน่นอน นะครับเดี๋ยวจัดการให้นะ โอเคอันนี้เป็นลูกค้าเก่าด้วยแหละมีลูกค้าเก่า3คนเลยอัพ57เนี่ยนะครับผมแล้วก็มีบล็อกเครื่องตัวใหม่อีกอัพ54อีกหลายคนเลยนะครับผมเดี๋ยวจัดการให้นะโอเคไปแล้ว